สวัสดีค่ะ คุณแม่ทุกท่านกลับมาพบกับเพจกวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง ฝากคุณแม่ทุกท่านกดไลค์กดแชร์ใน Facebook และกด Subscribe ในช่อง YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ กวนลูกตั้งแต่อยู่ในท้อง วันนี้นะคะก็จะมาไขข้อข้องใจให้กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ที่อาจจะดูคลิปวิดีโอนะคะ หรือดูวิธีการคลอดนะคะ มาหรือว่าคุณพยาบาลแนะนำวิธีการหายใจในช่วงใกล้ในระหว่างที่รอคลอดให้กับคุณแม่หลาย ๆ ท่านนะคะ ในอายุครรภ์ที่ครบกำหนดแล้ว แล้วก็มีความประสงค์ที่จะคลอดทางช่องคลอด คุณแม่หลาย ๆ ท่านอาจจะเกิดความสงสัยว่าการหายใจระหว่างรอคลอดนะคะ มีความสำคัญอย่างไร ต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าระหว่างที่คุณแม่รอคลอดหมายความว่าปากมดลูกของคุณแม่มีการเปิดแล้ว หรือมีภาวะน้ำเดินมานะคะ หรือมีเลือดออกทางช่องคลอด ทีนี้สาเหตุที่จะทำให้มีเลือดออกทางช่องคลอด หรือที่จะทำให้มดลูกหดรัดตัวได้ หรือจะทำให้ปากมดลูกเปิดได้นะคะ นั่นก็คือการหดรัดตัวของมดลูก ทีนี้เมื่อมดลูกมีการหดรัดตัวก็คือมีการบีบและมีการคลายเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ถ้าเราดูนะคะตามโมเดลนี้จะเห็นว่าอันนี้เป็นมดลูกของคุณแม่นะคะ ทั้งหมดนี้เป็นมดลูกของคุณแม่ เมื่อมีการบีบก็แสดงว่าการไหลเวียนของเลือดไปยังทารกจะลดลง ถามว่าทำไมการไหลเวียนเลือดถึงได้ลดลง จะเห็นว่านะคะ อันนี้เป็นตำแหน่งของรกนะคะ ที่เกาะอยู่ที่บริเวณมดลูกของคุณแม่นะคะ แล้วก็จะเห็นตำแหน่งของสายสะดือ ก็คือรกจะแปะอยู่ที่มดลูก แล้วก็จะมีเส้นเลือดเต็มไปหมดเลยนะคะ สีน้ำเงินสีแดงนี่ก็คือเส้นเลือด แล้วก็เส้นเลือดที่สายสะดือนะคะ ที่มีทั้งสีน้ำเงินก็คือเส้นเลือดดำแล้วก็เส้นเลือดแดงนะคะ ที่ไหลเวียนผ่านไปยังทารก ถ้าดูจากตรงนี้นะคะ จะเห็นว่ามีเส้นเลือดอยู่เช่นเดียวกัน ก็คือเส้นเลือดที่เชื่อมต่อจากรกมายังทารกนั่นเองนะคะ เชื่อมต่อกันมาแบบนี้ เพราะฉะนั้นในระหว่างที่คุณแม่รอคลอด การบีบ ของมดลูกก็คือการหดรัดตัวของมดลูก เพราะฉะนั้นจะทำให้เลือดเมื่อมดลูกบีบตัวลง ก็จะทำให้เลือดไหลเวียนนะคะ จากคุณแม่ไปยังทารกลดลง ทีนี้เนี่ยเลือดไหลเวียนลดลงมีความสำคัญอย่างไร ต้องบอกเลยว่าการไหลเวียนของเลือดก็คือออกซิเจนที่ไปยังทารกในครรภ์นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อการไหลเวียนเลือดลดลง ออกซิเจนที่ไปยังทารกเนี่ยผ่านทางสายสะดือก็จะลดลงตามไปด้วย ดังนั้นการหายใจนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้คุณแม่กลั้นหายใจเวลามีความเจ็บปวดจึงเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าเมื่อมีความเจ็บปวดเกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่แล้วทุกคนจะกลั้นหายใจทันที หรือหยุดการหายใจเพราะเป็นภาวะตกใจ ไม่ว่าจะมีดบาดหรือเกิดอุบัติเหตุใดๆ เมื่อเกิดความเจ็บปวดเราจะกลั้นหายใจทันที ทีนี้เนี่ยเมื่อมีมดลูกหดรัดตัวนำมาซึ่งความเจ็บปวด เพราะฉะนั้นคุณแม่จะกลั้นหายใจโดยอัตโนมัติ ทีนี้อย่างที่เรารู้ไปแล้วว่าลูกต้องได้รับออกซิเจนจากคุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณแม่จะกลั้นหายใจในระหว่างรอคลอด เมื่อมีมดลูกหดรัดตัวไม่ได้นะคะ ทีนี้การ การดูแลตนเองที่ถูกหรือว่าการหายใจที่ถูกต้องนะคะคุณพยาบาลก็จะแนะนำให้คุณแม่หายใจเข้าลึกๆก็คือสูดหายใจเข้าทางจมูกลึกๆแล้วก็เป่าลมออกทางปากช้าๆแต่ถ้าในช่วงแรกๆนะคะที่มดลูกยังหดรัดตัวไม่ถี่นะคะก็จะให้คุณแม่เนี่ยสูดหายใจเข้าทางจมูกแล้วก็เป่าลมออกทางจมูกเพราะทำแบบนี้ค่ะจนกว่าคุณแม่จะรู้สึกว่ามดลูกหดรัดตัวหรือว่าการท้องแข็งนั้นคลายลงเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณแม่สูดหายใจเข้าไปการไหลเวียนของออกซิเจนเข้าไปก็จะดีขึ้นแทนที่คุณแม่จะกั้นหายใจยิ่งไปส่งเสริมพอมดลูกหดรัดตัวปุ๊บคุณแม่กั้นหายใจ ลูกได้รับออกซิเจนลดลงจากมดลูกหดรัดตัวและลำดับที่หนึ่งลำดับที่สองคือพอคุณแม่กั้นหายใจปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือลูกก็ได้รับออกซิเจนจากคุณแม่ลดลงไปอีกทางนึงนะคะถามว่าแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นในระหว่างรอคลอดที่จะเจอได้จากการที่ลูกได้รับออกซิเจนลดลงนั่นก็คือหนึ่งเรื่องของการถ่ายขี้เทาขณะที่ลูกอยู่ในน้ำคร่ำมีการถ่ายขี้เทาออกมาก่อนเวลาที่เหมาะสมก็คือก่อนคลอด ก็จะทำให้น้องเนี่ยกลืนคายน้ำคร่ำอยู่ในขณะที่เขาอยู่ในท้องคุณแม่เขาก็มีโอกาสที่จะสำลักน้ำคร่ำที่มีขี้เทาอะค่ะเข้าปอดไปแทนที่จะเป็นน้ำคร่ำปกตินะคะกลายเป็นว่าน้ำคร่ำนั้นมีขี้เทาปนอยู่ ทีนี้เนี่ยการมอนิเตอร์เสียงหัวใจทารกนะคะซึ่งคุณพยาบาลในห้องคลอดก็จะมีการติดเครื่องเพื่อฟังเสียงหัวใจทารกก็จะพบว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มดลูกมีการหดรัดตัวสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือถ้าคุณแม่กั้นหายใจร่วมด้วยนะคะช่วงที่มดลูกหดรัดตัวกราฟที่เป็นเสียงหัวใจทารกก็จะลดต่ำลงสัมพันธ์กับลักษณะกราฟของ มดลูกหดรัดตัวที่สูงขึ้นซึ่งจะบ่งชี้ได้เลยว่าช่วงเนี้ยอาจจะมีเรื่องของการหายใจที่ผิดวิธีเกิดขึ้นนะคะคุณพยาบาลก็จะเริ่มแนะนำนะให้คุณแม่นอนตะแคงซ้ายสอนวิธีการหายใจให้กับคุณแม่นะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการหายใจในระหว่างรอคลอดของคุณแม่เป็นสิ่งสำคัญสำคัญทั้งกับคุณแม่เพื่อช่วยบรรเทาความเจ็บปวดและสำคัญยิ่งกว่าก็คือกับทารกในครรภ์เพื่อป้องกันภาวะที่ทารกจะขาดออกซิเจนในครรภ์นั่นเองค่ะ ถ้าหากว่าข้อมูลนี้เป็นประโยชน์ต่อคุณแม่ฝากคุณแม่แชร์ข้อมูลนี้ให้กับคุณแม่ตั้งครรภ์ท่านอื่นๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ